ของอะไรเป็นอาหารหรือเป็นหรือเป็นของแบรนด์เนมอะไร
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าของในกล่องเนี้ยมีมูลค่าหกหลักเขาบอก
เฮ้ย จริงดิ
ใช่แล้ว
อยากเปิดเลยว่ะใครมันจะมาเปย์เราวะ แต่ตอนตอนนี้เปิดไปน่าลำบากมาก
แพ็คมาแบบหนาแน่นมาก
เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ภายนอกจะไม่ไม่เข้าอันนี้นะ นิกกี้เขาจะได้อันนี้บ่ นอนมือกายหนักผากทั้งคืนคิดฮอดหลายอ้ายนั่นคิดฮอดหลาย นอนมือกายหน้าผากทั้งคืน เว้ยรอให้หนีเว้ย ไม่แจ้งเตือนเลย แชร์หน่อยเร็วๆขอเขาหนึ่งแชร์สามพันคนขอหนึ่งแชร์ อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เฮ้ย แต่ว่าแคปชั่นไม่เกี่ยวกันนะแคปชั่นไม่เกี่ยวกันก่อนตอนนี้นะผมว่าก่อน จริงดี
อุ้ยซองกับแบบ
ใหม่เลยนี่
ใช่แล้ว
เฮ้ยจริงดีจะร้องไห้
บอกว่ามาจากต่างประเทศด้วยนะ
หรอ เฮ้ย อะไรนี่คอสตูมครับยัง เฮ้ย ขีดทอดลายอ้ายอุ้ยของใหม่เลยนี่ ใหม่
มันว่าต้องมอบให้บอสกับมือเท่านั้นรู้สันว่า
หรอ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคน อุ้ยเรามีคนอยู่ข้างหลังเข้ากล้องด้วย กลิ่นเจ๊กมาก กลิ่นแบบอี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  เฮ้ยเอามาดีกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย
มีซอง service ด้วย
ว่าของจริง จากเกาหลีป่ะ
ดูดิ
เฮ้ย จริงดิ สวยมาก สวยมาก ไม่ได้ ไม่ได้ ปิดวางเงินสวยมาก เท่าไหร่นี่ หืมกลิ่นเจ๊กมาก เฮ้ย
ต้องถามเจ้าตัวเองนะครับว่าราคาเท่าไหร่
โทรไปถาม สวยมาก จักบาท
จะโทรถามเมืองเลย
มา คุณเล็กดูอะไรไหมนี่ เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ ป้า พี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณผ่านไลฟ์สด ในพยานห้าพันท่าน ขอบคุณครับ
ได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวยแห้ง ขอบคุณนะครับผมจะใช้เลยวันนี้ ผมจะใช้เลย ผมจะใช้ตัวนี้ผมจะใช้ตัวนี้ ใช้เลยดีกว่า เปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะ แรงมาก พี่น้องคอยบอกคอยบอกหัว จักบาท บาซ่าส้น เปลี่ยนเป่าละกัน <sighs> วาสนาเรานี่มันก็ ไม่เห่อเลยนะ ไม่เห่อมาก ไม่ค่อยจะเห่อเลยเท่าไหร่ ลองใส่ได้อีกไหมนี่ Priority จบแล้ว yes และเงินหนึ่งร้อยบาท เงินเยอะมากเลย เฮ้ยเข้ากันยังไงนี่เข้ากันไหมนี่ เป็นลายอ่านเหมือนกัน ขอบคุณด้วยครับ